โอ๊ยทำไมไม่เข้าวะไอ้สัตว์ตายเนี่ย
เฮ้ยมันก็หางานว่ะ
โอ๊ยมึงร้านนั้นน่ากินอ่ะ ไปปะ
เอ้ยไปไป
ไปกันเถอะ
แม่ค้าคะมีน้ำอะไรบ้าง
ก็ตามนี้เลยเอาอะไรอ่ะ
เอาไอชี้ขวดหนึ่งค่ะ
เด็กอะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
สแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ แม่ค้าคะคือหนูโอนไปเกินนะคะหนูโอนไปร้อยหนึ่งอะค่ะแม่ค้าทอนให้หนูโอนคืนได้ไหมคะ
อ้าวทำไงเนี่ยไม่มีโอนมีตังค์สดได้ไหมล่ะคะ
ได้ค่ะเร็วๆได้ไหมคะคือตอนนี้หนูรีบมากเลยค่ะ
โอ้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ ไปสิ
ขอบคุณค่ะ
โง่ ไปร้าน
ถามมาโซกันปัง อันนี้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมเดี๋ยว
เท่าไหร่คะ
สามสิบบาทจ้ะ
สแกนได้ไหม
โอ๊ยป้าไม่มีหรอกสแกนสแกนอ่ะ
โอ้ยป้า
เงินสดได้ไหมป้าเดี๋ยวนี้เขาก็มีกันหมดแล้วนะสแกนอ่ะ
อืม
ก็ป้าไม่มี แล้วให้ทำไงเออเออเออเดี๋ยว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 ป้าเอาของลูกให้แป๊บนึงรอป้าเติมก่อน
โอ้ ถ้างั้นก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะป้าโอนแล้ว อุ้ยป้าหนูโอนเกินไปร้อยนึงอะค่ะโอนคืนได้ไหมคะ
โอ๊ยป้ามีหรอกเงินโอนเงินโอนอยู่กับลูก
โอ้ป้าถ้าไม่โอนคืนก็หนูโอนไปแล้วอะจะให้ทำยังไงเอาเงินสดก็ได้ค่ะ
โอ๊ยป้าไม่รู้ด้วยหรอก
นั่นหนูก็แจ้งตำรวจนะคะถ้าป้าไม่ให้เงินคืนหนู
เออเออก็ได้ก็ได้
ไม่มีค่ะ ป้าโง่จริงๆเลย
ไม่ลูกเห็นมีคนโอนเงินเข้าไหมเมื่อเช้าสามสิบบาท ไม่เห็นมีเลยแม่เงินเข้าอะไรไม่เห็นมีเลยเนี่ย
ไหนจริงเหรอแต่มันแต่มีลูกค้าบอกว่าโอนแล้วนะ
ลูกค้าอะไรนี่โดนหลอกแล้ว
โดนหลอกอะไรคอมบอกก็โชว์ให้ดู
ก็มันไม่มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนแล้วลูกค้าคนนั้นน่ะ
โอ
นิสัยไม่ดี้เลย
ยพวกนี้เนี่ยได้แหละภัยสังคม
เฮ้ยมึงมันดีอ่ะหลอกคนโง่ตั้งเยอะ
เออมึงพวกแก่ๆนี่มันหลอกง่าย
เออที่หลังเอาพวกนี้มาอีกเจอกู
อืมได้กินได้เงินแถมได้กินฟรีด้วยอ่ะ
เฮ้ยขนมหมดแล้วอ่ะ
ไปเลยไหม
แม่ค้าคิดตังค่ะ
น้ำคนละขวดเนาะ อันนี้ก็ห่อละสิบบาท อันนี้น้ำขวดละสิบบาทนะยี่สิบจ้าสี่สิบบาทจ้ะ
สแกนได้ไหมคะ
สแกนได้ค่ะ
นี่ค่ะโอนแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิยังดูสลิปไม่ถึงห้าวิเลย
มันโอนแล้วค่ะ
โอนแล้วค่ะ
พวกหนูต้องรีบเนี่ยเดี๋ยวฝนตกเนี่ยต้องรีบขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
โอนไปแล้วเนี่ย โอ๊ยแม่ค้าหนูโอนเกินไปหนึ่งร้อยค่ะ
โอนเกินหนึ่งร้อยแล้วก็คืน
ใช่ค่ะ โอนคืนได้ไหมคะ
ก็คืนหกสิบเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูสลิปก่อน
ค่ะ โอนไม่ค่ะแม่ค้าหนูรีบพวกหนูรีบพวกหนูต้องไปเรียนต่อ
ไม่
ฝนมัน
แล้วเนี่ย
เห็นเป็นไรเลยเนี่ยใช้
ตก
อืม
แค่ห้าวิเองเนี่ยมันไม่เด้งเนี่ย
ไม่เป็นไรแม่ค้าไม่เป็นไรค่ะหนูโอนแล้วเนี่ยก็ดูสลิปแล้วเนี่ย
โอนเหรอ
ใช
นั้นแต่ที่นี้มันไม่เข้านะ โกหกปะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่
ใช่คนนี้หน้าคุ้นๆเมื่อวานอ่ะไปซื้อของบ้านแม่ฉันก็โอนมา ไม่เห็นโอนมาเลย
อะไร มาพูดกล่าวหากันหรือเปล่า
โกงสลิปปะเนี่ย
โอ้
มันพูดแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคือจะกล่าวหากันหรือเปล่า
ฉันก็โดนมันเป็นร้อยนึงเนี่ยแปดสิบบาทเนี่ย ตอนไหนคะหลอกคนแก่อย่างนี้เนี่ยพวกไม่มีจิตสำนึก
กินฟรีแล้วยังจะเอาเงินทอนเขาอีก
กินฟรีแล้วยังจะเอา เออไปแจ้งตำรวจมาจับเลยไปแจ้งตำรวจมาจับ
เดี๋ยวอย่าอย่าเลยนะคะอย่าเลยนะคะ
เราไปก่อนเลย
ไม่ค่ะไม่ค่ะหนูขอโทษค่ะหนูขอโทษ
เอ้ยคือถ้าโอนถ้าขอโทษปุ๊บก็โอนตังคืนมาเนี่ยให้ฉันเนี่ย
เนี่ย เออโอนมาให้หมดเลยเนี่ยเท่าไหร่แปดสิบ
แปดสิบ
เนี่ยเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เนี่ย โอนมาให้หมดให้ครบทุกคนเลย
อ๋อก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะเอามาค่ะ
ค่ะก็ได้ค่ะ โอนมา
โอนมา
เดี๋ยว ทีละคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโอนให้คนนี้แล้วคนนี้เอาให้คนนู้นได้ไหมคะ
โอนรวมสิโอนรวม
ติด
เลยค่ะเลยค่ะ
เออให้มันได้ที่ที่หลังไงหาทำแบบนี้
นี่ค่ะ ของจริง
ของจริงไหมเนี่ย
ของจริงค่ะ
ของจริงค่ะ
มีข้อความเข้าไหม
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
เช็คยัง เออ
เนี่ยถ้าไปทำแบบนี้นะบอกเลยว่าไม่มีสิทธิ์ได้ไปไหนแน่ค่ะ โดนแน่ๆถ้าเขารู้ของจริงของปลอมอ่ะจับเข้าคุกอย่างเดียว
จะเยี่ยมอีก
สำนึกบ้างไหมเนี่ย
หนู
เออมีจิตสำนึกไหมพวก
เอาผิดไปแล้วค่ะ
อืม
หนูไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนี้เลย
เออ
หลอกเงินเขาก็ไม่ใช่น้อยๆ
เออเนาะใช่
คือบ้านหนูเขายากจน
อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะไอ้พวกไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลย
บ้านหนู แม่ก็ล้มป่วยพ่อก็ล้มป่วยหนูต้องทำงานด้วยตัวเอง
หญิงเองก็ลำบาก
มันก็น่าสงสัย สำหรับข้อคิดในเรื่องนี้นะคะในรายวิชาการป้องกันการทุจริตก็คือตอนที่เรา ขายของหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับกิจการต่างๆแล้วมีคนมาโอนเงินให้เราต่อให้เขาสแกนจ่ายแล้วให้เราดูสลิปแล้วแต่ว่าถ้าแจ้งเตือนไม่ขึ้นก็แสดงว่าเป็นสลิปปลอม ก็ง่ายๆว่าให้ทุกคนนะคะตรวจสอบเช็คดีๆว่านั่นเป็นของจริงหรือของปลอมและสุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะขอบคุณค่ะ